รถกระบะผ่อนค่างวด หกพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญา สำหรับลูกค้าที่ดุดันไม่เกรงใจใคร ต้องรุ่นนี้เลยครับ Ford Ranger Open Cab ยกสูงนะครับ ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ คันนี้ สวยไหม เรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันครับ
Okay, let's go.
ด้านหน้าครับ กระจังหน้ารังผึ้งนะครับ เปลี่ยนใหม่ใส่โลโก้ตัวหนังสือ Ford สวยสดงดงาม ด้านบน จมูก จมูก ของแต่งของเขามีเยอะครับ มาดูของด้านข้างกันมา
Okay, let's go.
ด้านข้างก็จะมีแม็กนะครับ เป็นขอบ สิบแปด รับด้วยหน้ายาง สองหกห้า หกสิบ อ่า สวยๆครับ แม็กลายใบพัด ด้านข้างตรงนี้บันไดข้างครับของเดิมจากโรงงาน พร้อมแหลกหลังคา บรรทุกได้นี่ บรรทุกด้านบนได้เนี่ย มาด้านหลังครับ
Okay, let's go.
ด้านหลังของเขา ก็เดิมๆไม่มีอะไรครับ รถเดิมๆนะไม่ต้องดูอะไรเยอะไปดูด้านในดีกว่าครับมา
Okay, let's go.
โอ้โห ด้านในของเขาครับ ก็เหมือนเดิมครับ ทุกอย่างเดิมครับพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยเดิม พร้อมด้วยออปชั่น multifunction เครื่องเสียงเดิมนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ แอร์ก็เป็นแอร์แบบเดิมๆนะครับ แอร์ปรับมือแบบนี้นะ แล้วก็หัวเกียร์เดิม เบาะเป็นเบาะผ้าเดิมครับ ด้านหลังครับ มาดูด้านหลังครับ นี่เห็นไหม
Okay, let's go.
เป็นเบาะ หนังนะครับ นี่ แล้วก็ เห็นไหมกว้างนะ ผมนี่ตัวสูงเหมือนกันนะ แต่ดูครับ สามารถนั่งได้สบายเลยเห็นไหม โอเค เลขไมล์ของรถคันนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันหกร้อยสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองครับนะรถวิ่งไมล์ไม่ถึง สองแสน ไปดูห้องเครื่องกันครับ
Okay, let's go.
ดูห้องเครื่องหน่อยเซห้องเครื่องมีการดัดแปลงสภาพอะไรมาหรือเปล่า ห้องเครื่องก็เป็นห้องเครื่องแบบเดิมๆเลยเห็นไหม ทุกอย่างเดิมครับกล้องเดิม อินเตอร์เดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยการรื้อแงะแกะหรือซ่อมมาแม้แต่อย่างใดครับฝาโปร่งล่ะฝาโปร่งก็เดิมๆครับนี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้ผ่อนค่างวด หกพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานี่ได้รถผ่อน แบบนี้ถือว่าสบายๆครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้รถยกสูงนะ Ford Ranger Open Cab สองจุดสอง Hi-Rider นะครับ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ดาว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผ่อนค่างวด หกพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาอย่างที่แจ้งครับ พร้อมนะครับ ดูแลค่าใช้จ่ายจัดโอนภาษีพรบประกันภัยรถยนต์ให้เหมือนเดิมนะครับ และรับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่งปี สองหมื่น กิโลครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้รถตัวยกสูงไปใช้งานนะครับ และย้ำนะครับสำหรับโปรโมชั่นหน้าเดือนนี้นะครับ ออกรถกับทางสูงเนินรวมรถของเรานะครับ จะเลือกรับเงินเติมน้ำมันกลับบ้าน หนึ่งหมื่น บาท หรือขับฟรี เก้าสิบ วันก็ย่อมได้ครับ เพื่อให้ลูกค้าได้ มีตัวเลือกไว้พิจารณานะครับ ใครที่ต้องการอยากจะได้รถยนต์ ยกสูงที่เป็น Open Cab Ford Ranger คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่อยากจะนำเสนอครับ